การแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงโอลิมปิก สองพันยี่สิบสี่ รอบคัดเลือกกลุ่ม ซี ที่กลุ่มนี้เมืองลอดประเทศโปแลนด์ จะรับหน้าที่เป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขัน โดยใช้สนามแอตลาส อารีนาเป็นสังเวียนหลัก โดยทัพนักตบลูกยางสาวไทย ทีมอันดับ สิบสาม ของโลกเก็บชัยมาได้ สาม เกมติดต่อกัน จะลงสนามเกมสุดท้ายพบกับโคลอมเบียทีมแกร่งจากอเมริกาใต้อันดับ ยี่สิบสอง ของโลกที่มีผลงานชนะ หนึ่ง แพ้ ห้า เกม ซึ่งที่ผ่านมาทั้งสองทีมไม่เคยพบกันในเวทีระดับโลกและเกมนัดนี้จะถือเป็นครั้งแรกที่ทั้งสองทีมเจอกันในประวัติศาสตร์ของทั้งสองชาติ ผลงานของไทยที่ผ่านมาชนะ สาม แพ้ สาม เกม ยี่สิบสาม กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ชนะเกาหลีใต้ สามถึงศูนย์ เซต ยี่สิบสอง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ชนะสโลวีเนีย สามถึงศูนย์ เซต ยี่สิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ชนะโปแลนด์ สามถึงสอง เซต สิบเก้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก แพ้อิตาลี หนึ่งถึงสาม เซต สิบเจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก แพ้สหรัฐ ศูนย์ถึงสาม เซต สิบหก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก แพ้เยอรมนี ศูนย์ถึงสาม เซต ผลงานของโคลอมเบียที่ผ่านมาชนะ หนึ่ง แพ้ ห้า เกม ยี่สิบสาม กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก แพ้สโลวีเนีย สองถึงสาม เซต ยี่สิบสอง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ชนะเกาหลีใต้ สามถึงสอง เซต ยี่สิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก แพ้อิตาลี ศูนย์ถึงสาม เซต สิบเก้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก แพ้โปแลนด์ ศูนย์ถึงสาม เซต สิบเจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก แพ้เยอรมนี หนึ่งถึงสาม เซต สิบหก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก แพ้สหรัฐ ศูนย์ถึงสาม เซต สำหรับนักตบลูกยางสาวไทย จะลงสนามเกมสุดท้ายพบกับโคลอมเบียในรายการโอลิมปิก สองพันยี่สิบสี่ รอบคัดเลือกวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสี่ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีแฟนๆ สามารถรับชมและเชียร์ได้ผ่านการถ่ายทอดสดทาง